ที่น่าสนใจ ที่น่าสนใจเพิ่มเติมอันนี้เพิ่มเติม จากของเดิม ที่เด็กๆจดบันทึกไว้อยู่ตรงไหนคะเพิ่มเติม อันแรก คือ เสด็จเมือง สิงคโปร์ของอังกฤษนะ ตรงนี้เป็นการเสด็จ ออกนอกประเทศเพื่อที่จะไปเจริญสัมพันธไมตรีไปดูบ้านเมืองของชาวยุโรป ไปดูว่า บ้านเมืองในฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามีพัฒนาการอะไรไปบ้างทีนี้ในการเสด็จออกต่างประเทศในยุโรปเนี่ยสองครั้งใหญ่ๆส่วนที่แถบที่อยู่ใกล้ๆนะคะครั้งแรกก็คือที่สิงคโปร์ที่อยู่ทางภาคใต้ของไทยปัจจุบัน แต่เดิมสิงคโปร์นั้นเป็นของอังกฤษนะคะอังกฤษอันนี้เป็นอันแรก ทีนี้ลองมาดูอันนี้ ทีละอย่าง ในนี้บอกว่าตั้งโรงเรียนพระตำหนัก สวนกุหลาบ นะ เดิมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ อันนี้ตั้งเป็นแห่งแรกเป็นโรงเรียนหลวงเดิมเราเรียกโรงเรียนนายทหาร มหาดเล็กนะคะแล้วก็ย้ายมาที่พระตำหนักสวนกุหลาบแล้วก็เรียกโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบอันนี้เป็นโรงเรียนหลวง แล้วก็ ต่อมาก็มีการตั้งโรงเรียนสำหรับราษฎรหรือโรงเรียนสำหรับราษฎรที่เรารู้จักว่าเป็นโรงเรียนแรกสำหรับที่ประชาชนทั่วไปได้เรียนก็คือโรงเรียน มหันนภารามอันนั้นแต่ตรงนี้พระตำหนักสวนกุหลาบเป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่6ที่5นะคะที่5อันนี้เพิ่มเติมลงไปนะคะ ต่อไป พุทธศักราช 2417 บอกแล้วว่าเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจเนี่ยเยอะมากแต่อันนี้เอาเฉพาะที่ ตรงนี้เราใช้คำว่าตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลข นะกรมไปรษณีย์โทรเลขรู้จัก ไปรษณีย์ รู้จักไหมคะ ที่ส่งจดหมายที่ส่งสคสอะไรนั่นน่ะ เมื่อก่อนจะมีโทรเลข เวลาเราจะติดต่อโทรเลขจะเป็นเครื่องติดต่อสื่อสารจะตั้งอยู่ที่ไปรษณีย์เวลานักเรียนจะส่งข้อความ ต้องเคาะเคาะเคาะต้องให้เจ้าหน้าที่เคาะเด็กๆก็เขียนข้อความสั้นๆสมมุติ เพื่อนเราหรือญาติเราอยู่เชียงใหม่ นะไม่ได้หมายความว่าส่งไปที่บ้านแต่หมายความว่าส่งไปที่ไปรษณีย์ที่เชียงใหม่ เด็กๆเขียนว่ากลับบ้าน ชื่ออะไรล่ะชยพัฒน์กลับบ้านด่วนแม่ให้อภัยแล้วครูก็ไปที่ไปรษณีย์หัวหินเลยส่งข้อความเขาเนี่ยส่งไปให้นะเขาอยู่บ้านเลขที่นี้เขียนไปว่าชยพัฒน์กลับบ้านด่วนแม่ให้อภัยแล้วนะเขาก็เคาะใหญ่เลยนะเหมือนข้อความผ่านไปแล้วก็จะแปลงสัญญานู่นไปโผล่ที่ไหนคะ ไปที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ก็จะขึ้นบ้านเลขที่ที่ชยพัฒน์ไปแอบอาศัยอยู่แล้วก็จะเขียนว่า อะไรนะเมื่อกี้นี้ชยพัฒน์กลับบ้านด่วนแม่ให้อภัยแล้วอันนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็จะพับพับพับ แล้วก็เอาไปส่งไปให้ที่พักต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ตั้งนั่งรถยนต์หรือเดินไปถึงบ้านที่ชยพัฒน์อยู่เราก็เปิดจดหมายเปิดไปรษณีย์ไอ้นั่นน่ะโทรเลขนะอ่าน มันต้องสั้นๆนะยาวไม่ได้ค่าส่งมันแพงมาก อ่านโอ้แม่ให้อภัยแล้วกลับบ้านดีกว่า ว่าแล้วก็กลับบ้านอย่างนี้อันนี้คือโทรเลขมีไหม เคยมีไหม นะไม่มี ล่าสุดเนี่ยเขามีครั้งสุดท้ายเมื่อปีไหนนะเขาเลิกไปแล้วเขาเลิกไปแล้วตอนนี้มีแต่ของเก่าให้ดูเด็กๆก็ไปดูของเก่าก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ก็โทรศัพท์ ถ้าไม่รับก็ตัดสายทิ้งหมด โทรไป3 ครั้งถ้าไม่รับแล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วพอ นะเอาต่อไป เคยเห็นเคยไปเที่ยวงานกิจกรรมต่างๆแล้วเขามีรถที่ลากๆแบบนี้เคยเห็นไหมคะ รถที่ใช้หัวรถจักร ข้างหน้าจะเป็นเครื่องแล้วก็มีคนบรรยายเวลาเราไปเที่ยวเขาเรียกรถอะไรคะ รถรางแต่รถรางในสมัยนี้เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นเครื่องจักรใหญ่ๆแล้วก็มีล้อเป็นรางเหมือนที่หัวหินมีไหมรถรางรอบเมือง มีตอนนี้ก็มีเดี๋ยวก็ขึ้นไปนั่งแล้วเขาก็จะขับไปตามถนนเรื่อยแต่ในสมัยนั้นรถราง ก็คือรถรางต้องวิ่งในราง ต้องวิ่งในรางต้องวิ่งในรางล้อน่ะไม่ใช่ล้อแบบใหญ่ๆเหมือนเดี๋ยวนี้แล้ววิ่งไปบนถนนได้ต้องวิ่งเหมือนรางทำรางไป แล้ววิ่งในรางเท่านั้นนะคะก็เกิดขึ้นในสมัยอยากนั่งเหรอคะ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ก็มีรถราง เราไม่ใช้ม้าลากแล้วเราใช้ไฟฟ้า เพราะว่าในสมัยนี้มีไฟฟ้าใช้หรือยัง เริ่มมีแล้วในพระนครเนี่ยมีแล้วคำว่าพระนครก็คือในเมืองหลวงคือกรุงเทพนะคือตัวกรุงเทพก็มีรถรางใช้แต่ก่อนรถเราก็ใช้เกวียนถูกไหมคะ ใช้เกวียนให้อะไรลาก วัวม้าลากถูกไหมคะแล้วก็มีรถลากที่มีคนลาก เนี่ยเขาเรียกรถลากแต่ตอนหลังพอมีไฟฟ้าก็เป็นรถรางก็นำเข้าจากต่างประเทศก็ท่านเสด็จไปไหนมาล่ะ ไปยุโรปมาถูกไหมคะก็เอารูปแบบมาก็มีรถรางใช้ตอนนี้ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว นะถือว่าทันสมัยมากแล้วต่อไป สร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ใน ถ้าเราไปเที่ยวที่พระบรมมหาราชวัง ในพระบรมมหาราชวังภายในรั้วรอบขอบชิดที่มีวัดพระแก้วอยู่ด้วยด้านในจะมีสิ่งก่อสร้างที่เราเรียกว่าพระที่นั่งเนี่ยหลายองค์ด้วยกัน ก็คือมีหลายหลัง อย่างเช่นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทถูกไหมคะที่เอาไว้พระบรมศพถูกไหมเอ่ย อันนี้อีกพระที่นั่งหนึ่งครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท อันนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่5นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมรูปทรงด้านล่างเป็นแบบยุโรป เป็นแบบยุโรปข้างล่างเป็นเขาเรียกอะไร คอนกรีตเสริมเหล็กประมาณนั้นส่วนด้านบนเป็นแบบไทยเป็นแบบยอดปราสาท นะคะถือว่าเป็นศิลปะที่ทำไมคะผสมผสานกันเพราะว่าเรามีสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเข้ามามีช่างมีวิศวกรที่เราให้เข้ามาทำงานเนี่ยมีเยอะมากนะ วิศวกรผู้คนทำเขาเรียกวิศวกร นะ ตรงนี้เขาสร้างเมื่อ ไหร่ สร้างเมื่อสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์หรือฉลองกรุงเทพครบ100 ปี นะคะ ครบกรุงเทพ100 ปีก็เลยสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเกิดขึ้น
แล้วตอนนี้กรุงเทพก็เลย100 ปีแล้ว
ทำไมถึง100 ปี 2425 ถูกไหมครบ100ปีมีการเฉลิมฉลอง50ปีฉลอง100ปีฉลอง150ปีฉลอง200ปี ฉลอง เดี๋ยวเราจะฉลอง300ปีด้วยกัน ไหวไหมอยู่ไหวไหม อยู่ไหวไหม
คงอยู่บนสวรรค์
คงอยู่ไหวคงอยู่ไหวอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อไป อีกอันหนึ่ง ประกาศใช้รัตนโกสินทร์ศก เคยได้ยินไหมคะรอสอเคยได้ยินรอจุดสอจุดรอสอรัตนโกสินทร์ศก112ไหม ตรงนี้นักเรียนเอาตัวการันนะออกนะเอาตัวการันออกไม่มีตัวการันคำว่าสินศกไม่มีการันนะ รัตนโกสินทร์ศกประกาศใช้ให้เริ่มใช้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นรศ1เราสร้างเมื่อไหร่คะ เราสร้างกรุงเทพเมื่อไหร่พุทธศักราชเท่าไหร่คะ2325ถูกไหมเอ่ย แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ใช้รัตนโกสินทร์ศกเรายังใช้แบบนี้อยู่แต่ว่าในสมัยของรัชกาลที่5เห็นความสำคัญว่าเราน่าจะใช้เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงก็เลยประกาศใช้ว่าปี 2325 ให้เป็นรศ1หรือรัตนโกสินทร์ศก1เพราะสร้างกรุงเทพนะตรงนี้ ถ้านักเรียนอยากทราบว่าเท่าไหร่ตอนนี้รศเท่าไหร่เด็กๆก็ต้องเอาอะไรไปลบ 1,300 ไอ้2324 เพราะ25เป็นปีที่1เด็กๆต้องใช้ 2324 ไปลบแล้วก็จะเป็นค่าของรศ หรือรัตนโกสินทร์ศก นะรศ112เคยได้ยินไหม เคยหรือไม่เคยไม่เคยอีกแล้ว
รถไฟ
สร้างรถไฟทั่วประเทศ
ใช่ ภาพเขาภาพด้าน
สร้างรถไฟทั่วประเทศนะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งกรมรถไฟ 2433 แต่ว่าทั่วประเทศก็คือสายแรกกรุงเทพ อยุธยา นะกรุงเทพอยุธยา กรุงเทพอยุธยาสายแรกนะคะ สายแรกกรุงเทพอยุธยา 2439 สร้างเสร็จแล้วก็ไปเปิดเสด็จไปเปิดครั้งแรก ก็คือกรุงเทพอยุธยา ถ้าเป็นสายตะวันออกเฉียงเหนือต่อมาสร้างทั่วประเทศ ตะวันออกเฉียงเหนือก็คือกรุงเทพโคราช ภาคเหนือก็คือกรุงเทพอุตรดิตถ์ส่วนภาคใต้กรุงเทพเพชรบุรี เพชรบุรี รู้จักเพชรบุรีไหม มาต่อที่มาแค่เพชรบุรีแล้วก็ต่อมาจนถึงหัวหิน ก็มีสถานีรถไฟหัวหิน ช่วงในสมัยรัชกาลที่ 6นะช่วงในสมัยรัชกาลที่6อ้าวต่อไป ตรงนี้ เสียดินแดน